สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาหาจุดชำรุดโดยใช้ OTDR นะครับ ในการยิงวัดระยะ โดยมีสาย dummy อยู่ ห้าร้อย นะครับ ทีนี้เราจะมาเช็คระยะจุดตก ของสายนี่อยู่ตรงไหนครับ มาดูเลยครับ Full Auto นะครับ แล้วก็ test เช็คระยะด้วย OTDR นะครับ ใช้เป็นหัว เอส ซี นะครับ dummy ประมาณ ห้าร้อย เมตร มาดูจุดตกกันนะครับ นี่นะครับ กราฟจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะ test ทีละคลื่น ตอนนี้จะ test ที่คลื่น หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็น test คลื่น หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับ อ่า ได้แล้ว ตอนนี้ อ่า โอเค ตอนนี้เราเจอจุดตกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็วัดระยะตัว dummy นะครับ dummy คือ กราฟที่มันขยึกขยึกตรงนี้ครับ dummy ประมาณ ห้าร้อย กว่าเมตรนะครับ เป็นจุดสตาร์ท แล้วก็วัด วัดออกไปนะครับ ว่าจุดสายขาดนะครับ กราฟมันตกที่ระยะกี่เมตรนะครับ กราฟตกอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบห้า เมตรนะครับ นี่ก็ไปหาจุดเสีย จุดเสียได้เลยครับ นี่นะครับ ไปหาจุดเสียได้เลยครับ